เหรียญนี้เหมือนทองคำ
ตอนแรก ใช่ผมเห็นพี่บีแขวนผมว่าเอ๊ะแขวนพังพระกาฬทองคำเลย
มีประวัติมีประวัติ
ประวัติอ่างั้นเอาเลยพี่ประวัติเหรียญนี้เป็นยังไงครับพังพระกาฬกะไหล่ทองมีประวัติยังไงครับ
เพิ่งได้มา
ครับครับครับ
ไม่ไม่ถึงสิบวัน
ครับ
ก็ได้จากอดีต รัฐมนตรีไอ้กระทรวงศึกษา
ครับ
สมัยนั้นเลย
อืมอืม
สมัยที่ขึ้นไป ทูลทูลเกล้า
ครับ
เอาพวกนี้ไปถวาย รเก้า
ครับ
แล้วก็อยู่ในบ้านรัฐไอ้รัฐมนตรี
ครับผม
แกเพิ่งเอาออกมาขาย
ก็เรียบร้อย
เป็นเป็นเหรียญที่เป็นเหรียญที่เขาทำถวาย
ครับผม
รเก้าแล้วก็มันมันเหลืออยู่
ครับผมก็เพิ่งเอาออกมา
ก็ก็จะมีพวกเนี้ย ปิดทอง
ครับ
ก็อยากปิดปิดทองถวายอ่ะ
อืมอืม
ปิดทองทูลเกล้าอ่ะ
ครับผมครับครับครับ
ไอ้ช่วงนี้มันมันจะอยู่ในชุดนั้นด้วย
อยู่ในชุดนั้นแล้วตอนนี้กลับมาอยู่ที่นี่แล้ว สนนราคาก็
แล้วแต่ความพอใจ
หลาย หลายแสน
แล้วแต่ความพอใจ แล้วแต่ความพอใจ
<laughs> หลายแสนคือที่ผมถามราคาเดี๋ยวผู้ชมจะแบบเอ้ยทำไมถามราคาจังคือหนึ่งคนที่เขาศึกษาวันนี้ครับผมเชื่อเหลือเกินว่านอกจากเห็นพิมพ์เห็นอะไรเห็นรูปแบบเห็นเนื้อแล้วเนี่ยเขาก็อยากรู้ว่า
อืม
ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่
ราคาใช่
อ่าราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่คือที่เราพูดก็คือคร่าวๆกันนะครับคร่าวๆประมาณนี้ราคาณปัจจุบันอะไรอย่างนี้นะครับอ่านะครับ
ได้รู้ได้รู้ ใช่ใช่ใช่